สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเก็บถั่วฝักยาวกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาออกลูกดกมาแล้วเราจะต้องเก็บค่ะ ออกมาเยอะเลยนะคะ นี่แม่ก็ตัดแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มแล้วนะคะ อ่าเราต่ายถ่ายเป็นภาพมุมกว้างให้ดูนะคะ อยู่ในตะกร้าได้ผลผลิตมาแล้วค่ะ เนี่ยเนี่ยค่ะแม่ ตัดเลย เดี๋ยวตามล่างๆนั้นเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปข้างในก็ได้แม่เนี่ยเก็บตรงนี้ก่อนนี่ลูกนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นแบบลูกยังเล็กอยู่นะคะ เขายังไม่ใหญ่มาก แล้วพอเราเก็บได้แล้วเนี่ยเที่ยงนี้เราก็จะตำถั่วกินนะคะ แล้วก็เที่ยงนี้ก็จะเรียกเพื่อนบ้านมากินด้วยค่ะทุกคน เราจะไม่ได้กินคนเดียวแม่ลูก ไม่ได้กินสองคนแม่ลูกนะคะ ก็จะชวนเพื่อนบ้านมากินด้วยวันนี้แซ่บค่ะ หลายคน ตัดเลย ตัดเลย เก็บถั่วสดๆกรอบๆนะคะ แล้วก็เอาไปกินด้วยกัน เอาไปตำกินด้วยกันมาแต่ถือตะกร้าให้แม่ เดี๋ยวค่อยเข้าไป อันนั้นเดี๋ยวค่อยเข้าไปก็ได้ มานี่ถั่วฝักยาวของเราค่ะ ทางนี้ แล้วทางนี้แบบว่าดูสิคะทุกคน เขาขึ้นมาแบบ อือหือ ดกเลยเนี่ย ถึงไหมล่ะแม่ เนี่ย อวบๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ต่ายชอบถั่วฝักยาวพันธุ์นี้มากเลยนะคะ ทุกคนขอบอกก่อนว่าเขาเป็นพันธุ์ลำน้ำพองนะคะ ของสอนแดงนะ เขาปลูกดีมากค่ะทุกคนแบบมีความขาวอวบกรอบนะคะ พันธุ์นี้ดีจริงๆ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะทุกคน <laughs> อันนี้พูดให้เขาเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ถ้าสอนแดงจะเข้าเราก็ยินดีนะคะ ต้องเข้าแล้วแหละ แต่ปลูกแบบหืมหลายรอบเลยค่ะทุกคน <laughs> อันนั้นแหละแม่ไม่ไม่ได้เหรอเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย
เดี๋ยว ขับเพื่อไปทางนู้น
มา นี่ค่ะทุกคน ที่ต้องบอกว่าเขาขาวอวบ น่ากินจริงๆนะคะ อร่อยด้วยนะคะ เนี่ยยังอีกหลายจุดเลยนี่นะคะ นี่แม่ วันนี้มาเก็บสายหน่อยนะคะ ต่ายเองก็เพิ่งเสร็จงาน ดูซีดูซีมาแม่ได้ถือ นั่นข้างบน ถึงไหมหรือยังไม่พอเก็บหรอมันยังเล็กอยู่หรอ
ยังเนาะ
แต่ทีนี้มันมีอยู่บนยอดแม่นี่ไงโอ้ยมองไม่เห็นอ้วนๆเลย นี่ค่ะ ดูสิ อ้วนๆอวบๆทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคน แม่ทีนี้ลูกนี้เราจะเก็บยังไงแม่ดูดิ
ไหน
นู่นอยู่บนยอดเลย อยู่บนยอดเลยเราเก็บไม่ถึง
อ๋อ เก็บได้
ต้องให้
เดี๋ยว
พ่อกรมาเก็บหรือเปล่า อยู่บนยอดเลยเดี๋ยวให้พี่กรมาเก็บทีหลังก็ได้แม่
เดี๋ยว
อ่ะเราไปเก็บข้างในกันดีกว่า
ขึ้นได้ตัว
อืมแม่ เสี่ยงไปไหม
ดึงมาอย่างนี้ไง
เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในกันบ้างนะคะทุกคน นี่ ทางนี้ค่ะ โอ้ยโอ้ย อ่านี่นะคะนอนนอนอยู่ โหถั่วฝักยาวดกมากอ่ะดูสิ เต็มตะกร้าเลยถั่วฝักยาว
ลูกกระเด็ด ลูกกระเด็ด
นั่น โอ้ยโย นั่นค่ะอ๋อข้างล่าง
ข้างล่างเอาไว้ก่อน
ลูกนี้อวบมาก มันจะฝ่อหรือเปล่า
ไม่ เนื้อแน่นๆเลย
โอ้โหเนื้อแน่นค่ะทุกคน นี่ดูเหมือนเหมือนว่าฝ่อแต่ไม่ฝ่อนะคะ
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นมากนะเนี่ย เนื้อแน่นๆเลยค่ะ ลูกใหญ่มากอ้วนมากแม่นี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 ่ข้างล่างก่อน ข้างล่างก่อน อืม แล้วก็ลูกนี้ยาวๆต่อหน้าเรา ข้างบนเนี่ยแม่ อ่าข้างหน้าที่อ่านั่นแหละข้างบนนะ โอ้ยเก็บผักสนุกค่ะทุกคนสนุกเพราะว่าเราได้ผลผลิตเราเลยสนุก นี่ทางนี้ ทางนี้ได้อันเดียว เพราะว่านอกนั้นยังเล็กอยู่หรือว่ายังไม่เก็บ
อันนี้ยัง
อ่ะยังไม่เก็บยังเล็กอยู่
ให้อวบอวบ
รอให้อ้วนกว่านี้ก่อน
เอาไว้ให้อวบอวบ
นั่นล่ะด้านบนน่ะแม่
ไหน
ด้านบน
ให้อวบอวบก่อน
อ๋อให้อวบกว่านี้ก่อน อ้าวหมดแล้วนะคะสำหรับถั่วฝักยาว นี่ค่ะ ให้ดู เฉพาะถั่วก็เต็มตะกร้าเลยนะเนี่ยโอ้โห ลูกใหญ่มาก ลูกแบบอวบมาก เนี่ยนะคะ ขาวอวบกรอบ น่ากินมากค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือยาวอีกสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามะเขือยาวของเราก็ได้เวลาเก็บแล้วนะคะ มีอยู่ไม่กี่ลูกนะ แต่ว่าเราก็จะเก็บไปเลยนะคะ ค่ะแม่มะเขือยาว
มาละก็จะเก็บเลย
ก็จะเก็บไปเลย อ่าแม่ก็เด็ดมะเขือยาวนะคะ อันนี้คือเห็นมาวางไว้ตรงนี้คือไต่เตรียมจะใช้งานนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ในการราดรดต้นพืชต้นผักนะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนของที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย นี่ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะคะ ผงชูรส แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ซึ่งเป็นของที่หาได้ง่ายๆจากในบ้านอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ใช้ร่วมกันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อี เอ็ม หรือว่าน้ำหมักขี้วัวต่างๆได้เลยค่ะ นี่นะคะ ได้มาแล้วมะเขือยาว ลูกนี้ยังเล็กอยู่ แม่ก็เลยยังไม่เก็บ แล้วก็มีลูกเล็กๆอยู่บริเวณนี้ด้วยนี่นะคะ เขาซ่อนอยู่ ยังไม่เก็บนะคะ ให้เขาโตก่อน นี่แหละค่ะ บรรยากาศในช่วงสายๆนะคะ เอาละ มาระอะไรแม่ อ่าเก็บมาเลยก็ได้ นี่ให้ดูตะกร้าผัก ตรงนี้ถั่วพู มา มาระขี้นก ยอดมะระอร่อยนะ นี่ไงมะระขี้นกแอบซ่อนอยู่ข้างบน ลูกใหญ่ด้วย นี่ ดกมากค่ะทุกคนเนี่ยดูสิ วันนี้ได้ผลผลิตจากถั่วฝักยาวแบบดีมากๆ ดีงามเหลือเกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะ เขาก็ให้ผลผลิตเราเรื่อยๆเลยนะคะ แม่ก็มาเก็บอยู่บ่อยครั้งเลย ทางนี้ด้วยนะแม่เนี่ยเขาซ่อนตัวอยู่
อ่ะ
นี่
อืม
แอบซ่อนแอบนอนอยู่ นี่นะคะ มะระขี้นกลูกใหญ่ๆเลย ถ้าบางคนรู้สึกว่าขมนะคะ ก็เอาไปต้มก่อนได้นะ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งกินไปนะคะ
ต้ม
เมื่อวานนี้แม่ก็ต้มเหมือนกัน เมื่อวานนี้กินไปแล้วรอบนึงนะคะ มื้อเย็นกินกับน้ำพริก แล้วก็วันนี้มาได้อีกแล้ว
ไม่ตกแล้ว เก็บไปแล้วตก
นี่แม่ทางนี้ มาอะไรถือให้มา
ไม่ตกอยู่ตรงเนี้ยเก็บ
เจอไหมอ๋อทำตกเหรอ
ทำตก อืมทำตก โอ้
อ้าวตกอีกแล้ว
ตกแล้ว
ชึบ ไปใส่ตะกร้า นี่ข้างบน
ไหน
นี่นี่นี่ลูกใหญ่ นี่ทางนี้ด้วยขวาขวาขวา ผลผลิตของเราค่ะทุกคน เต็มตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วเที่ยงนี้เดี๋ยวเรามาตำถั่วกินด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ผลผลิตของเราดกมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ